หายไป ฮะ เราจะได้จำได้ ว่าบ้านเรามีกันอยู่ สี่ตัว อันนี้สลัด อันนี้พี่รวย อันนี้พี่ร่ำ อันนี้แม่แมว อ่า มองทำไมคะ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเติม เคี้ยวมั่งนะสลัดนะ อ่า เติม อ่ะ สลัดเงยหน้าครับ อึ๊บ อ่า เติมให้แล้วครับ พี่ร่ำเงยหน้าลูก อ่า โอ้เก่งจัง เอาอีก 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 พี่ร่ำมากินเยอะๆหน่อย ผอมเป็นแม่ใบตองปลิวแล้ว อ่ะ พี่ร่ำเอาอีก พี่ร่ำเอาอีก เออ แตนซื้อปลาทูมาเกินปลาทูเพียบเลยวันนี้ เหมียวด้วย อ่ะ เหมียวกินเยอะๆ ให้เหมียวเข้าบ้าง อ่ะ แม่แมวอ่ะ ไม่ ไม่มียุง แม่แมวไม่ต้องกลัวยุง วันหลังหนูก็เอาตาข้างที่มันไม่เสียน่ะ มองทีว่าข้าวมันเหลือ หนูชอบเอาตาข้างที่ไม่ดีมอง แล้วก็นึกว่าข้าวหมดสลัดอ่ะ เมื่อวานน้องกินข้าวบนตะวันหูคือข้าว ใครอะลูก อิ่มแล้วเหรออ้วน ไอ้อ้วนกินข้าวไม่เยอะวันนี้ ผิดปกติ กินไปพี่รวยกินไป กินให้หมดของพี่รวยยังไม่หมดเลยครับเหลือเยอะเลยครับ ใช่ละลูก สลัดมันไปตามดูกระรอก อ่ะ ห่วงแต่กระรอกห่วงแต่นก อ่ะไปอีกแล้ว เอาพี่รวยกินไป สลัดหนูอิ่มแล้วเหรอ นั่นเห็นไหมจริงๆด้วย ไปนั่งจ้องกระรอกอีกแล้ว ดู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  เดี๋ยวพุกตาจะไม่ให้หนูกินข้าวให้หนูหากินเอง อ่าเหมียวจัดการให้หมด กินข้าวไม่หมด อืม